สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเห็นโจทย์ข้อนี้คิดไปคิดมาก็แอบท้อนะผมว่าแต่ว่าท้อเอาไว้ให้ลิงถือนะครับ เราไม่ท้อกันดีกว่าเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นมาแตกแรงก่อน ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้รู้ว่าทำอะไรได้ก็ทำก่อนก็เป็นห้า cos สี่สิบห้าเนาะอันนี้ก็เป็นห้า ไซน์สี่สิบห้าอะแตกแรงเข้าสู่แกนละ หลังจากนั้นผมผมทำอย่างง่ายนะ อันนี้ก็เป็นสาม cos สามสิบ นี่แตกระยะทางก่อน อันนี้เป็นสามไซน์สามสิบ อ่ะเขาให้หาโมเมนต์รอบจุด O นี่ คิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้ม อย่ากลุ้มเลยฮะ อันนี้โมเมนต์นี้ถ้าหาโมเมนต์รอบจุด O แรงนี้เป็นอะไรครับ อันนี้ก็ตามเข็ม อันนี้ก็ตามเข็ม เพราะฉะนั้นโมเมนต์รอบจุด O มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ เอาทีละแรงก่อน เอาแรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็เป็นห้าไซน์สี่สิบห้า ก็คือโมเมนต์เกิดจากอะไรนะ แรงคูณกับระยะทาง โอเคไหม แรงคูณกับระยะทางที่ตั้งฉากด้วยนะ อืม ใช่ไหมห้าไซน์สี่สิบห้า ระยะทางที่ตั้งฉากก็คือตรงนี้แหละใช่ไหม อันนี้ตั้งฉากกันได้ออกมาเป็นคูณกับสาม cos สามสิบ เนาะ อย่าลืมมันเป็นโมเมนต์ทวนติดลบ ลบกับอีกตัวหนึ่งก็คือห้า cos สี่สิบห้า ห้า cos สี่สิบห้า อันนี้นะห้า cos สี่สิบห้า คูณกับระยะทางก็คือปึ๊บ ใช่ไหมถ้าลากแรงมาสองอันนี้ตั้งฉากกันก็เป็นสามไซน์สามสิบ เนาะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ กดเครื่องคิดเลขให้ผมหน่อย มีเครื่องคิดเลขไหมฮะ ได้ ลบ สิบสี่จุดห้า ต้องบอกหน่วยนะ เพราะแรงเป็นกิโลนิวตัน แต่ระยะทางเป็นเมตรใช่ไหมฮะ เพราะลบ สิบสี่จุดห้า กิโลนิวตันเมตร หรือเป็น สิบสี่จุดห้า กิโลนิวตันเมตร เป็นโมเมนต์อะไรครับ ตามเข็มนาฬิกา แค่นี้พอแล้วเนาะ เฮ้ย จริงๆมันก็ไม่ยากนี่